ครับ วชิระ80 533
1533เลย
ตอนนี้ว40หน้าบุญรอดประตู1ถนนสามเสน เบื้องต้นจอยกับรถเมล์เปลี่ยน ขณะนี้อาสาเตาปูนบางโพว10ว00ร้อยเวรเปลี่ยน
ครับบาดเจ็บเล็กน้อยถูกต้อง
เล็กน้อยเปลี่ยนอยู่ระหว่างเจรจากัน เพิ่มเติม เลิกว10ที่เกิดเหตุว25ตรวจสอบว40สน.ดุสิตเปลี่ยนหน้าสน.ดุสิต
8533เราวันที่เกิดเหตุ ประตู แก้ไขบุญรอดประตู1 25ตรวจสอบเหตุ40หน้าสน.เขตหน้าสน.ดุสิต ศูนย์วชิระ1553
สวัสดีวชิระ80 533
วชิระ8539
33เปลี่ยนเพิ่มเติมกรณีบุญรอดจอยกับรถเมล์ อาสาเตาปูนบางโพอยู่ระหว่าง ให้การช่วยเหลือเจ็บ2ราย ว00ร้อยเวรเจรจาเปลี่ยน
สอบแก้ไขเป็นวชิระ8533เหตุว40หน้าบริษัทบุญรอดถนนสามเสน จุดเกิดเหตุจักรยานยนต์ว40กับรถประจำทาง บาดเจ็บชายจำนวน2รายในขณะนี้อาสาสมัครอยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือ ชลีกรุงเทพ1554
เพิ่มเติมขออนุญาตเลิกว10ที่เกิดเหตุว25ที่หมาย2หน้าสน.ดุสิตตรวจสอบว40
3ว10ที่หมาย1ว25ที่หมาย2หน้าสน.ดุสิตตรวจสอบว40 1554
ไกลมาก จิระ80 533ว10เพิ่มเติมว00
ตามไป1533ว10ที่เกิดเหตุ รายละเอียดว00ศูนย์วชิระ15
เอาก็ดาวไว้ก่อนเอานิ้วประกบกัน
ตอนนี้
อ๋อ
วชิระ80 533ว10 เพิ่มเติมว00
เป็นไหม ขี่รถไปไว้ที่พี่เขาที่สอนอตรงที่มอไซค์จอดแล้วไว้หน่อยนะ
ชนะ 85 33ว10 หน้าสน.ดุสิต
คันไหนอะ
ตรงนั้นน่ะลงสะพานไปอาจจะมีที่จอดมอไซค์อ่ะ
พระราม 5ว8 ว 00
แล้วเอากุญแจมาให้พี่
คันนี้เหรอ
คันนี้ พี่ก็ได้ไม่ต้องห่วงรถเอาไว้สอนอ ขี่ได้ไหม
ใช้ยังไงอะ ไม่เคยใช้อะพี่ กด
เบี้ยว
มันเปิดกุญแจยังไง นี่เหรอ
มันขี่ไม่ได้ครับนะครับ
เดี๋ยวเขาคงเอาไป
เดี๋ยวให้ลูกเอามาเอารถกระบะ
ขึ้นมาครับเกี่ยวกันสาม
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งมาถึง
โอเคโอเคนะลูก
ถุงมือเล็กจัง
โอเคป่ะ
ใช่หัวไม่เป็นไร
สองนิ้วเหรอ เอาสองนิ้วเหรอ
ล้มหรือ ล้มใช่ไหมครับอ๋อล้มเองเนาะ
ล้ม
เดี๋ยวเจ็บนิดนึงนะ
ที่ลมดูรถหน่อย ไปได้ไหม
มีเจ็บตรงไหนเป็นพิเศษเจ็บแค่ตรงนี้พิเศษนะฮะมี
ไปโลสะพานไป
อะไรนะก็มันมีพรบ
พรบก็ไปเปาโลครับผม ขับไม่ได้
นี่ไงลงสะพาน ลื่น
ไม่ต้องใช้แล้วรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ตำรวจ
ไม่ใช้แล้ว
รีโมทอยู่กับพี่รีโมทกับพี่
อยู่กับ
เอาไม่อยู่แล้วมัน
รถหนีเขาหน่อยนะ
คอมันในนั่นใช่ไหม จอดไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ฝากเดียว
ฝากตำรวจไว้ก็ได้
ไปไม่ได้หรอกแต่ว่าต้องเอารถกระบะอะไร
ลีวชิระ80533
วชิระ8533
เพิ่มเติมเป็นจอยล้มเองเจ็บชายหนึ่งราย
ฝากเกียวไว้
กู้ภัยดุสิต01008อยู่ระหว่างการช่วยเหลือ
เหตุว40หน้าสน.ดุสิตบาดเจ็บชายหนึ่งราย บาดเจ็บชายหนึ่งรายจักรยานยนต์ล้มตนเองในขณะนี้อาสาสมัครว10อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือชนิดกรุงเทพ10
ยังไง แต่คนมาเอาเนี่ย
บอกชื่อเขาด้วย
วชิระ80533
8533เลย
เบื้องต้นจอยล้มเอง เจ็บชายหนึ่งราย อาสากู้ภัยดุสิต001 008ระหว่างให้การช่วยเหลือ
เหตุว40ล้ม
เอาเอกสาร
การช่วยเหลือศูนย์ใช้16
รถกระบะ รถกระบะ
พี่เขาเอกสารมาแล้ว
เอามาแล้วนะครับถึงรถแล้ว
เอกสารพี่เขามาแล้วนะ เอกสารพรบพี่เขามาแล้วเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาล
มันจอดอยู่ตรงข้ามกับสอนอเลยลูกเพียงแม่ฝากเฮียไว้แม่ที่บ้าน
อันนี้อะไร
ไม่มีอะไรสำคัญใช่ไหมครับอันเนี้ย
รถ
ของใคร
แล้วพาไปที่รถ
ทำแผลแบบนี้นี่เลยนะ
คอมันในนั่นคอเป็นอะไรนะ
เจ็บไหมครับ
นี่ปกติปูดไหม
ไม่ปูดเพิ่งมาปูดนี่นะ
ได้ครับ
โอ้
มันทนไม่ได้อ่ะ
กุญแจรถพี่เนี่ย
จะรถ
ไปก่อนนะ หายไวหายไวขอบคุณครับ ไม่ต้องโอน
ปิดเครื่องต้นเลยก่อน
เอกสารอยู่ที่พี่เขาแล้วใช่ไหม
อยู่ครับ
อยู่บนรถแล้วครับ
อยู่บนรถแล้วเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาล ฝากเฮียไว้ข้างหน้าเดี๋ยวลูกชายมาเอา
ออกนอกพื้นที่แล้วเหตุเยอะเลย
ชื่อพีทอ่ะชื่อพีท
เดี๋ยวผมอ่ะ ต้องออกไปให้แกโทรหาผมแล้วกันถ้ามาเอามายก ผมจะได้ขี่มาดูว่ารถอะไร
ครับครับ
081แต่ตรงนี้ไม่เคยมีประวัติรถหายหรอกนะ
กล้องอยู่นี่แหละ แกสบายใจแล้วกันทั้งคู่ก็ฝากเกียร์เข้าไว้ก็จะได้สบายใจ
ครับครับพี่
3 6869นะโทรมาบ้านผมอยู่เนี่ยรถผมก็จอดกลางคืนก็จอดนอกสองสามคันนี่ไม่ได้เอาเข้าบ้าน มันหน้าโรงพักไฟนี้สว่างไม่เคยมีประวัติรถหายหรอกอยู่แถวนี้
เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ในวัดข้างวัด
บอกว่าต้องเอารถมายกอ่ะตอนนี้
ที่ถ่ายวอแปดใช่ไหม โอเค
ตะอุ้ยอยู่หรือเปล่าแต่ตะอุ้ยใส่ไม่ได้มันเป็นฟอร์จูเนอร์
ตรงนี้ปวดเนาะ โอเค
สองข้างเลยตอนนี้ไอ้นิ้วอันเนี้ย
ครับ
แล้วนิ้วนี่มันคือฉีกเหรอ
น่าจะหัก
หักเหรอ
น่าจะ
เดี๋ยวพี่ย้าย มา
ลุกไหวไหม ค่อยๆกระเด็นนะ
เออ โอ้โห
นอนเลยครับนอนเลยครับ
นอนเลยนะ
เดี๋ยวนอนเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโรงพยาบาล
โอเค
ขยับลงมาครับขยับลงมาหน่อยขยับลงมาครับโอเค
เดี๋ยวเขาจัดการให้เอง
โอ้
เดือนมีนาอีกค่ะ
แค่บาดเจ็บไม่เป็นอะไรมาก ไม่ได้หรอกอุบัติเหตุมันเกิดได้อย่าไปซีเรียส มีแต่หมวกกันน็อกนะเห็นหมวกกันน็อกจะเละ แตกหมดเลย
มอไซค์ล้มเองครับ ข้างไหนนะนี่ครับคันนี้ นี่แฟนเขา พี่เดี๋ยวขอบัตรให้เจ้าที่ตำรวจถ่ายไว้หน่อยนะครับผมว่าโดนที่เรา ล้มเองครับหมวด
ขับมอเตอร์ไซค์ล้มเองเหรอ
ใช่ครับ
แน่น
เดี๋ยวให้แฟนไปแจ้งก่อน ให้หมวดถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ไม่มีคนฟ้อง
ไม่มีครับ
ช้าไปพอไปเปาโลก่อนเดี๋ยวหนู ไป เพื่อไปเบิกพรบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปก็ได้หรือให้
หนึ่งสอง
ไปโรงพยาบาลไหนเอ่ยเปาโลครับ ไปเปาโล
เอาไป
มีครับหมวดพรบอยู่นี่หมด ให้แฟนแจ้งความเขาไปใช้แล้ว
นี่ไม่ไปแล้วนะ ขอพักก่อน โอ้ย วิ่งทั้งวันเลย เออเหนื่อยแล้ว ไปเปาโลแล้ว
เปาโลเอา แล้วเจ็บเยอะอยู่เขาลุกไม่ได้ดาบเขามายกหิ้วมากับลูกน้องเขากลางถนนน่ะ เนี่ยน่าจะเนี่ยหลุมเนี่ยครับนาย
ชลีวชิระ 80533
อ๋อหลุมเนี่ยนะ หลุมเนี่ยแหละ
วชิระ85 39
เพราะว่าดาบเขาติดรับเสด็จพอดีเขาหิ้วมากับลูกน้องพอดีผมมาถึงพอดีอ่ะ
33เปลี่ยนเพิ่มเติมกรณีหน้าสน.ดุสิต เจ็บชายหนึ่งรายกู้ภัยดุสิตนำ 25เปาโลพหลเปลี่ยนจยรอญาติรับ
เขานอนอยู่กลางถนนลูกมาหรือเปล่า นั่นแหละมาเร็วๆ
วชิระ80 533รบกวนทาว8ภาพถ่าย ลักษณะมุมกว้างและโดยรอบเป็น
รับทราบเปลี่ยน
เขา29 61เป็น
เดี๋ยววอแปดวอแปดวอแปดเคสก่อนๆเดี๋ยวส่งให้ทีเดียวเลยนะเปลี่ยน
ข่าว15เป็น
แจรถเหรอ
ขณะนี้ต้องฟังว16 4ชัดเจนเป็น50 340 4กับเข้าเขต1607
ชลีวชิระ80533
ปริมาตร152เป็น
วชิระ80533
85 33เปลี่ยน
กรณีว40หน้าสน.ดุสิตเบื้องต้นเจ็บชายหนึ่งรายกู้ภัยดุสิต001 008ให้การช่วยเหลือนำ25เปาโลพหลเปลี่ยน
ผู้บาดเจ็บเหตุ140ความด้วยตัวเอง ดุสิต001 002แก้ไข008นำว25เปาโลสะพานควาย29 61 ศูนย์ชั้น16 07
ออกแล้วล่ะรอบนี้
ได้พี่ โอเคครับออกไหนอะพี่
ทางเดิมเกสาโกมลเลี้ยวขวา
โอเค
เกสาโกมลเลี้ยวขวาแล้วก็ไปตรงแยกก็ซ้าย
เพื่อดำริ ไปออกเสื้อดำริใช่ไหม
ใช่ตำรวจเดิม
โอเคเส้นเดิม
หมดแล้วฝากเรื่องนะครับขอบคุณครับ
วชิระ80533
15 33เปลี่ยน
เลิกว10ที่เกิดเหตุอ4ร่วมอำนวยจราจรนำ ผู้บาดเจ็บ25ปลพหลเวลานี้เป็น
29 61เปลี่ยน
รับทราบเปลี่ยนขอบคุณครับ
ศูนย์ชั้น16 08
ลีวชิระ80533
วชิระ85 33
เลิกว10ที่เกิดเหตุม4ร่วมรถกู้ภัยดุสิตนำเปาโลพหลเปลี่ยน
9 ที่จอดต่อนะครับ ถูกต้องเป็น เล่นด่วนเป็น ศูนย์ชลีกรุงเทพ1615 13
แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอบคุณครับ
013 1ไปได้ ได้ เราจะเป็นดอนเมือง008 6 8 3 2 2 8 0 0 6 4 6 8 8 8 0 2 8 0 7 0 6 4 6 8 3 8 2 8 0 7 3 16 1 7
ตอนนี้วชิระ80 533
วชิระ85 33
พร้อมกู้ภัย ดุสิต บาดเจ็บว10รพไป
16 1 7
ถนนสวยที่หมายเลย
วชิระ80 533
533 8
พร้อมกู้ภัยดุสิตผู้บาดเจ็บนำว10ตลพหลเป็น
ขอผู้เจ็บผมผ้า
อีกแล้วพี่
จอยก่อนจอยก่อนเอาไป
ยังมีอยู่เลยยังไม่ได้เอา
ไม่ต้องเอาไปเก็บไว้กินมันไม่บูดหรอกจอย
ครับ